สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องวัยรุ่นสร้างตัวสาวภูปออีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศสำนักสงฆ์ถ้ำแก้วผาน้ำทิพย์นะคะทุกคน ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สำนักสงฆ์ถ้ำแก้วผาน้ำทิพย์นะคะ ทุกคนจะเป็นสำ สำนักสงฆ์ที่มีความสงบนะคะ แล้วก็ไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะคะทุกคน แต่ว่าก็จะแฝงไปด้วยธรรมชาติมากมาย แล้วก็จะมีนก มีสัตว์ป่าที่อยู่เป็นบางชนิด อย่างเช่นพวกกระรอก หรือว่าอีกา เป็นนก เป็นสัตว์ที่เขาชอบอยู่กับต้นไม้กับธรรมชาตินะคะทุกคน แล้วก็จะมีความร่มรื่นนะคะ ทุกคนที่มาจากต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่แถวๆในวัดนะคะ ทุกคน หรือสำนักสงฆ์นั่นเองนะคะ ส่วนมากนะคะก็จะเป็นโขดหินนะคะ ทุกคน แล้วก็มีความสงบร่มรื่น สามารถทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีเจดีย์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ทุกคน
ถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่เจอตรงที่เรารู้สึกว่าชอบก็สามารถมาที่ได้นะคะทุกคน จะเป็นบรรยากาศธรรมดาบ้านๆร่มรื่นนะคะทุกคน อยู่แล้วเรารู้สึกว่าสบายใจ แค่เราได้มาสักพักหนึ่งไม่นานหรือว่าแค่มากราบไหว้เพื่อมาสูดอากาศบริสุทธิ์ เราก็สามารถที่จะมีความสุขแล้วก็สุขใจได้นะคะทุกคน แล้วก็มีต้นไม้ต้นไผ่แล้วก็หลายๆอย่างนะคะทุกคน แล้วก็จะมีโขดหินที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์นะคะทุกคน หลายจุดนะคะที่เอาไว้ให้ทุกคนได้ไปเดินชม แต่ว่าเราจะมาถ่ายแค่จุดนี้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาเยอะนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเห็นอีกหลายๆจุดก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน แล้วก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดู แต่ว่าวันนี้เราก็จะถ่ายมาให้ดูเพียงแค่นิดนึง หรือว่าเรียกว่าน้ำจิ้มนะคะทุกคน แล้วก็มันคือบรรยากาศที่รู้สึกว่าสงบมากๆนะคะทุกคน ถ้าใครรู้สึกว่าไม่สบายใจ แล้วดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ทุกคนปล่อยวาง แล้วก็หยุดพักสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ตัวเองได้หายใจเข้าลึกๆ ได้ทบทวนสิ่งที่เคยทำมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ให้เราทบทวนกับตัวเองนะคะทุกคน พอเราทบทวนแล้วก็ให้เราปล่อยวางนะคะทุกคน เมื่อเราปล่อยวางเราก็จะรู้สึกว่างเปล่า ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะคะทุกคน บรรยากาศก็คือดีนะคะทุกคนก็จะมีลมพัดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือร่มรื่นนะคะ แต่ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์ที่ธรรมดาที่หนึ่งนะคะ ที่ทุกคนอาจจะมองว่า เออ ที่นี่อาจจะธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ถ้าได้ลองมาสัมผัสแล้วจะรู้สึกว่ามันเหมือนอีกโลกหนึ่งแล้วก็วิเศษนะคะทุกคน วิเศษในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามีอิทธิฤทธิ์หรืออะไรมากมายนะคะ แต่ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติที่เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด เพราะว่าด้วยความที่ที่นี่ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือมีต้นไม้ มีโขดหิน มันมี อายของธรรมชาติอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่อาจจะไม่ได้ใกล้ตัวเมืองมาก อาจจะ อยู่ในเขาเรียกว่าน่าจะเป็นป่านิดนึงนะคะทุกคน มันก็เลยจะดูธรรมชาติมากๆนะคะทุกคน ถ้าบรรยากาศตอนคืนนะคะ ทุกคนก็คือจะมองเห็นดาวจะสวยมาก แต่พระอาทิตย์ตกดินนี่คือจะสวยมากๆนะคะทุกคน แล้วก็ยังสามารถมองไปเห็นภูปอได้ แต่ว่าต้องเดินไปอีกไกลสักนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะก็จะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนแล้วก็จะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะทุกคน ช่องวัยรุ่นสร้างตัวสาวภูปอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน ถ้าจะติชมก็สามารถติชมได้นะคะทุกคน พร้อมที่จะรับฟังทุกคนนะคะ หนูอาจจะพากย์ไม่ได้น่าฟังมากนะคะทุกคน หรืออาจจะไม่ได้อรรถรสนะคะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าหนูก็เพิ่งหัดทำนะคะทุกคน ฝากทุกคนเมตตาหนูด้วยนะคะทุกคน หนูเพิ่งหัดทำอาจจะทำได้ไม่ดีตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ หรือว่ามีอะไรที่ทุกคนรู้สึกว่ายังไม่โอเคก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน แต่ว่าในการทำของหนูก็จะทำแบบบ้านๆนะคะทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงคำว่าบ้านๆสไตล์ธรรมดา แต่แฝงไปด้วยความมีเสน่ห์ของการที่เราแบบอยู่แบบบ้านๆแล้วก็ธรรมชาตินะคะทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ